มาดูเรื่องนี้กันบ้างดีกว่าสำหรับสาวๆวง BLACKPINK ค่ะ เมื่อวานปล่อยออกมาแล้วสำหรับ Love Sick Girls นะคะ ตอนนี้ใกล้จะ 100 ล้านวิวแล้วเมื่อกี้ที่น่าไปเปิดดูมาล่าสุด
ครับ
69 ล้านวิวนะคะ ต้องบอกว่า MV นี้ปังสุดๆเลยละค่ะ เรียกว่าร้อนแรงสมกับการรอคอยนะสำหรับ The Album ค่ะ ผลงานอัลบั้มเต็มชุดแรกจากสี่สาว BLACKPINK ปล่อยในระบบดิจิทัลเมื่อวานนี้นะคะ ก็พาเพลง Love Sick Girls ค่ะ เพลงเด่นของอัลบั้มเนี่ยขึ้น top chart iTunes นะคะใน 57 ชาติทั่วโลก ทั้งในสหรัฐอเมริกาค่ะ ฝรั่งเศสนะคะเม็กซิโก สเปน ญี่ปุ่น จีน รวมถึงประเทศไทยด้วยนอกเหนือจากที่อัลบั้มตัวจริงนะคะที่จะปล่อยวางแผงตามมาในอีกไม่กี่วัน ยอดจองก็ทะลุหลักล้านชุดไปเป็นที่เรียบร้อยค่ะ
เพลงนี้ได้รับคำชมจากเหล่าสาวกแฟนผลงานและก็ชาวเน็ตไม่น้อยว่าถือได้ว่าเป็นเรื่องราวความรักของสาวยุคใหม่ที่โดนใจคนฟังเอามากๆ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับในเพลง Love Sick Girls เองเนี่ยก็เจอเสียงวิพากษ์วิจารณ์เช่นเดียวกันว่าเป็นแนวเพลงเอ็นเอียงไปทางฝั่งของตะวันตกเกินไป
ค่ะ
เช่นเดียวกับภาพรวมของอัลบั้มชุดนี้ที่ก็เน้นให้มีภาษาอังกฤษค่อนข้างมากครับซึ่งอาจจะไม่ถูกใจแฟนเพลงเกาหลีบ้านเกิดแต่ก็แน่นอนครับถูกอกถูกใจแฟนๆ international เนี่ยนานาชาติมากยิ่งขึ้นขณะเดียวกันเองก็จากจำนวนเพลงทั้งหมดเนี่ยในอัลบั้มมี8เพลงเนาะก็ก่อให้เกิดเสียงวิจารณ์ในแง่ลบแล้วก็แง่บวกเหมือนกันบางคนเนี่ยมองว่าอัลบั้มเต็มแต่มันมีไม่ถึง10เพลงมันคุ้มหรือเปล่าแถมเพลงใหม่ที่เพิ่งจะปล่อยออกมาให้ได้ฟังกันนะฮะในอัลบั้มก็เหลือเพียงแค่6เพลงเท่านั้นเองเพราะก่อนหน้านี้ก็ปล่อยออกมาแล้ว2เพลงขณะที่อีกหลายเสียงก็พอใจที่ BLACKPINK แสดงถึงพัฒนาการทางด้านดนตรีผ่านสไตล์เพลงที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นในอัลบั้มนี้ถึงแม้จะมีบางคนเนี่ยมองว่าบางเพลงดูจะเป็นแนวทดลอง
เกี่ยวกับประเด็นนี้นะคะทาง BLACKPINK ค่ะได้พูดถึงผ่านการแถลงข่าวกับสื่อโลกนะคะว่านี่เนี่ยคืออัลบั้มเต็มชุดแรก พวกเธอจึงต้องการนำเสนอให้เห็นถึงทุกแนวดนตรีที่ทำค่ะ เพื่อจะสื่อความเป็น BLACKPINK ออกมาให้ได้มากที่สุด ขณะเดียวกันนะคะก็เพื่อสะท้อนถึงแนวคิดของเด็กสาวยุคใหม่ นั่นก็ทำให้ตอนที่ปล่อยผลงานชุดนี้เนี่ยพวกเธอก็ทั้งตื่นเต้น แล้วก็เป็นกังวลรวมทั้งฮึกเหิมและกดดันไปในเวลาเดียวกันค่ะ นะคะก็ดีออกนะ
ก็คง อยากลองแหละหลายๆแนวนะแล้วก็แต่ก็ไปได้นะความจริงไอศค้รีมอย่างเงี้ยแล้วพอมันเป็น
ใช่แล้ว ไปได
Love Sick Girls ก็ถ้าดู MV ก็มีความ contrast กันมากๆเหมือนกันนะฮะ
ใช่ แล้วก็ดูเป็นแบบสาวโตเลยนะคะ จนมีการล่าสุดเพลงนี้มันดังมากคุณผู้ชมจะมีการเปิดวาร์ปพระเอก
ครับ
MV ไง ที่น้องลิซ่าไปซบ
ไปซบอยู่เนี่ยเหรอ
ว่าเป็นใคร
เขาเป็นลูกเขาเป็นนางแบบไอ้นายแบบสิ
ใช่เป็นนายแบบแล้วก็เป็นหนึ่งในอยู่ในค่าย YG Entertainment นั่นแหละ เขาบอกมีส่วนร่วมกับการแต่งเนื้อเพลงเพลงนี้ด้วยนะ
นะก็เดี๋ยวไปรอดูวาร์ปแล้วกัน
ค่ะ
นะฮะ